สวัสดีครับ จริงๆคลิปนี้ควรจะเป็นคลิปที่2แต่ต้องมาเป็นคลิปแรกแต่เป็นตอนที่2แทน เนื่องมาจากว่าผมซื้อสินค้าตัวนี้มาครั้งแรกก็มีปัญหาไปหนึ่งอย่าง ซึ่งตอนนั้นก็คิดว่าจะถ่ายคลิปเพื่อที่จะเอาปัญหานั้นมาคุย แต่ก็ยังไม่ได้ทำก็ได้ตัวที่เคลมตัวใหม่ที่ทางโรงงานนำมาเปลี่ยนให้ถึงที่ก็คือตัวนี้เป็นตัวใหม่ก็ มาทดสอบสิ่งต่างๆที่เราจะทดสอบได้ครั้งแรกที่รับก็ปรากฏว่ามันทำงานปกติดีนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็มาลองใช้งานจริง คือผมได้ไส้กรอกมาจากน้องคนหนึ่งก็เอามาลองใช้งานดูว่ามันจะอบอะไรยังไง ด้วยความที่ผมทำอาหารไม่เป็น ก็ไม่รู้จะทำอีท่าไหน ซึ่งก็มีน้องเขาก็แนะนำเครื่องอบลมร้อนแบบนี้มา น่าจะสะดวกดี ครั้งแรกก็ทำเอง ไม่ได้ถามไม่ได้ไถ่อะไรใคร ลองดูเดาๆไป ก็ปรากฏว่าผลที่ออกมาก็คือไม่นะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะตั้งอะไรเท่าไหร่ หลังจากนั้นก็ถามน้องเขาว่าควรจะใช้อุณหภูมิอะไรเท่าไหร่ ตั้งเวลาเท่าไหร่ ก็เราก็ลองทำตามที่น้องเขาแนะนำนะ ลองปรับอุณหภูมิปรับเวลาดู ปรากฏว่าผลลัพธ์ครั้งนี้มันออกมาหน้าตาสวยงาม น่ากิน ไส้กรอกที่ออกมานี่ก็ตามรูปเลย ดูน่ากินนะครับหลังจากที่เรารู้แล้วว่าเครื่องนี้มันใช้ยังไง แล้วก็ตั้งเวลาเท่าไหร่เพื่อที่จะให้ไส้กรอกมันออกมาดี หลังจากนั้นเราก็มาทำเอง ซึ่งผมก็ไม่ได้นั่งเฝ้าดูว่ามันจะทำอะไรยังไง เพราะเราเห็นแล้วว่ามันทำงานยังไงนะเราก็ตั้งเวลาเท่าเดิม อุณหภูมิเท่าที่เคยทำแล้วมันโอเคนะ ก็คือ 180 องศา 15 นาที หลังจากนั้นผมก็ไปทำอะไรอย่างอื่น กลับมาอีกที หลังจากที่มันครบเวลาแล้ว ยกขึ้นมาดู ปรากฏว่ามันไหม้ครับก็เลยงงว่า อ้าว ทำไมครั้งที่แล้วมันยังโอเคอยู่เลย แต่ทำไมครั้งนี้มันไหม้ ก็ยังงงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น ทำจนจบก็คือได้ไส้กรอกไม่ไหม้นั่นแหละขึ้นมา แต่ก็มีข้อสงสัยว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น คราวนี้ก็เลยต้องมาคิดแล้วว่าจะเช็คยังไง เพราะว่าเราก็ไม่ได้ตอนที่ทำก็ไม่ได้นั่งดู ไม่ได้สังเกตดูนะ ก็เลยต้องมาทดสอบก็ตามคลิปเลยนะครับ ผมทำการทดสอบเปิดครั้งแรกเลย คลิปบนจะเป็นการเปิดเครื่องครั้งแรกตั้งค่าเอาไว้เปิดเครื่องขึ้นมา แล้วก็ดูว่ามันทำงานยังไง สิ่งที่เห็นผิดปกติในสายตาผมก็คือว่าแสงสว่างแสงสีส้มที่ให้ความร้อนออกมาเนี่ยมันทำงานตลอดเวลา ซึ่งผิดกับตอนที่ผมเปิดครั้งแรกก่อนหน้าโน้น มันจะมีการกระพริบ จะเรียกว่ากระพริบแล้วกัน ก็คือมันก็จะติดเป็นช่วงเวลาติดไปประมาณครึ่งนาทีหรือ1นาทีแล้วมันก็ตัดไป ลักษณะที่เป็นคือมันเป็นการควบคุมอุณหภูมิไม่ให้มันร้อนเกิน เพราะว่าการที่มัน เปิดตลอดเวลา มันก็จะให้ความร้อนที่เกิน แต่ก็ยังสงสัยอยู่เอ๊ะมันใช่ไหม เพราะว่าเราก็ไม่สังเกต หลังจากนั้นพอจบครั้งแรกครบ 15 นาทีไป ก็เลยทดลองอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ก็ปรากฏว่าครั้งที่ 2 ก็อย่างที่คลิปที่มาพร้อมกันนี่แหละ ก็จะเห็นว่าคลิปที่2เนี่ยมันมีการติดดับเป็นช่วงเวลานั่นคือเป็นสภาพปกติ หลังจากที่ดู 2 คลิปนี้เทียบกันแล้วก็ผมก็ confirm เลยว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเครื่องนี้มีจุดผิดปกติเพิ่มขึ้นมาก็คือมันไม่ได้ทำหน้าที่ตรงตามที่มันควรจะเป็น ก็คือให้ความร้อนเป็นห้วงเวลาตามอุณหภูมิที่เราตั้งเอาไว้ ก็นี่คือสิ่งที่เอามาให้ดูเพื่อให้รู้ว่าเครื่องเราเวลาที่เราใช้งานอาจจะเกิดปัญหาแล้วจะต้องทำอะไรยังไง ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะเคลมสินค้าอีกรอบหนึ่งคือสินค้าเจ้าปัญหาอันนี้ไม่ใช่เครื่องเดียวกันนะ เป็นคนละเครื่อง แต่เจอปัญหาคนละปัญหากัน อันนี้ผมก็จะให้ทางผู้ขายแล้วก็ทางโรงงานเขาดูว่านี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับเครื่องที่ผมได้รับมา ผมจำเป็นที่จะต้องเคลมใหม่อีกครั้งหนึ่งไส้กรอกผมยังเหลืออีกตั้ง 8 กิโล ยังไม่ได้เอามาทำกินเลย ถ้าเจออย่างนี้ก็คือไม่ไหว ผมจำเป็นต้องทำคลิปเพื่อที่แสดงให้เห็นว่าเครื่องนี้มันมีปัญหาจริง แล้วก็ต้องเคลมกับทางผู้ขายสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากถึงผู้ผลิตผู้ขาย ผมว่าผู้ขายก็คงไม่สามารถที่จะมาตรวจสอบอะไรพวกนี้ได้ แต่ผู้ผลิตนี่คือคนที่จะต้องทดสอบว่าเครื่องมันทำงานได้ปกติไหม อันนี้ผมไม่รู้เรื่องของ QC ของทางผู้ผลิตว่าเขาทำอะไรยังไง เขาตรวจสอบอะไรยังไง เพราะว่าจากที่ผมเจอมาปัญหาแรกก็ดูเหมือนว่า QC จะละหลวม พอมาเจออันนี้อีกทีนึงก็ดูเหมือนว่ามันจะมีความหละหลวมเกิดขึ้นอีก เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ตรวจสอบการทำงานของมันว่าเอามาเทสซิ เปิดสัก 3-4 รอบมันทำงานเป็นปกติไหมอะไรประมาณนี้ นั่นคือ อุปกรณ์ทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้ามันจะต้องมีการทดสอบก่อนที่จะนำออกมาจำหน่าย แต่อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้ เพราะว่าผู้ผลิตเขาก็ไม่ได้บอกอะไรมา ในเรื่องพวกนี้ก็จะต้องเป็นหน้าที่ของผู้ผลิตเองที่จะต้องตรวจสอบว่ามันปกติหรือไม่ปกติ ทดลองแล้วมันทำงานปกติไหมกำหนดไหมว่าเครื่องนี้ให้มันทำงานกี่ครั้ง เพื่อที่จะยืนยันว่าเมื่อลูกค้าเอาไปใช้งานแล้วมันจะได้ไม่มีปัญหา อันนี้ก็แล้วแต่ผมก็ไม่สามารถที่จะไปวิจารณ์อะไรเขาได้ เพราะว่าตรงนั้นผมไม่ได้เห็นการทำงานของเขา แต่ว่าสินค้าชิ้นนี้มีปัญหาตามที่ทำให้ดู ผมก็จำเป็นต้องเคลมกลับไปนะว่าสินค้ามีปัญหาจริง QC ไม่มีประสิทธิภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนั้นก็เป็นส่วนของทางผู้ผลิตที่เขาจะต้องไปปรับปรุงดูแลกันเอง ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ